เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดสักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้ว่านานเท่าไรกว่าฉันนั้นจะได้เจอเจอกับเธอคนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มาหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างกับฉันแต่มันจะมีสักคนไหม ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี และฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร กว่าจะเจอคนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที